FC ถามแม่หนูนา ยายนีตื่นรู้ มันได้อะไรคะ แล้วตื่นรู้เนี่ย มันตื่นไปเพื่ออะไร ตื่นรู้เนี่ยเนาะ ยายนีก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ว่าตื่นรู้อ่ะมันเป็นยังไง จนวันที่ยายนีตื่นรู้ มันเป็นเหมือนเราได้กุญแจ กุญแจเนี่ย อ่า พาเราออกจากการยึดติด ออกจากความทุกข์ พาเราหนี หลุดพ้นให้ออกจากสิ่งที่เรามีความทุกข์ สิ่งที่เรายึดติด สิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่น ข้อสอง ตื่นรู้นำพาให้เรานะคะ ได้ค้นพบชีวิตที่เป็นอิสระ ตื่นรู้ทำให้เราไม่กลัวความตาย ความตายเนี่ยจะปกติ ปกติธรรมดา ธรรมดาซื่อๆ เป็นธรรมดา เป็นปกติไปเลย ไปโดยอัตโนมัติ ตื่นรู้ทำให้เราหลุดออกจากสิ่งที่ยึดติด เน้นๆเลย อะไรที่ยึดติดเนี่ย หรืออะไรที่เป็นทุกข์ เพราะว่าเรายึดติดมันเป็นทุกข์ นี่แหละตื่นรู้ตัวหลักๆเลย จะนำพาเราออกจากสิ่งที่เรายึดที่เราติด เออที่มันเป็นทุกข์ นั่นแหละค่ะ แล้วตื่นรู้เนี่ยนำพาให้เราเห็นว่าโลกใบนี้ค่ะ มันคือละคร มันเป็นโลกละคร เป็นโลกมายา อยู่ในโลกละคร ตัวเราทุกคนเนี่ยอยู่ในคุกที่มืดดำ ทุกคนจะอยู่ในกรงขัง มีโซ่ล่าม มีโซ่ตรวนล่ามขา อยู่ในคุกดำๆมืดๆ ที่วกวกวนๆ อยู่ในวนลูปการใช้ชีวิตทุกๆยากๆ ทรหดอดทนทุกทุกยากๆ เนี่ย ตื่นรู้นำพาให้เราได้ค้นพบความสงบ เมื่อก่อนมันไม่เข้าใจความสงบ สงบเป็นยังไงมันไม่รู้ ตื่นรู้ทำให้เราเห็นความสุข ความสงบ ความโล่งโปร่งเบาสบาย ความนุ่มละมุนของจิตใจค่ะ ดีไหม ดีไหมล่ะ ที่ฟังมานี่ดีไหม นี่แหละตื่นรู้ เป็นกุญแจที่นำทางนำพาให้เราเข้าไปเห็นออกจากการพ้นออกจากสิ่งที่เรายึดติด ออกจากสิ่งที่เธอยึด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 มัน หลุดพ้นออกจากความทุกข์ ออกจากความทุกข์ อ่าอะค่ะ ดีไหมล่ะคะ ดีไหม ยายนีก็ไม่คิดว่าตัวเองเนี่ยจะจะจะรู้สึกแบบเนี้ย ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้รับความรู้สึกแบบนี้ อ่ะ ชีวิตอิสระหมายถึง มันไม่ยึดติดว่าตัวเราเนี่ยจะต้องเป็นตามสังคม อยู่ตามกฎเกณฑ์สังคมเป็นแบบนี้ตามกระแสเป็นแบบนี้เราจะต้องวิ่งไล่ล่าไล่ตามกัน อันนี้ดังก็ตามกัน อันนี้เป็นอย่างนี้ก็ตื่นเต้น อ่า ตามตามตามกัน มัน มันไม่ใช่แบบนั้น มันไม่เป็น มันไม่มีอารมณ์แบบนั้น มันตื่นแล้ว มันกลับไปอยู่กับความรู้สึกแบบนั้นนะคะ มันไปไม่ได้ คือมันตื่นแล้ว ตื่นเลย อ่ะ อย่างเช่น ยายนีเนี่ย ยึดติดกับเรื่องบ้าน ฉันจะต้องมีบ้าน ฉันจะต้องมีรถ เพราะว่าอยากให้สังคมยอมรับ อยากให้สังคมมาชมเรา อยากให้สังคมยอมรับ อยากให้สังคม เห็นว่าเรามีสิ่งนี้ อ่ะ ทีนี้พอตื่นรู้เนี่ย เอาตรงๆเลยค่ะ มันไม่อยากได้ มันเฉยๆ ไม่อยากได้ มันไม่อยากได้ มันเฉยๆ ไม่มีก็ไม่เป็นไร ไม่อยากได้ คือปกติธรรมดา มันไม่ได้อยากเหมือนเมื่อก่อน อ่ะ อยากเนี่ยเอาตรงจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะเหลืออยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอาคิดเอา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับเฉยๆธรรมดาไม่มีความรู้สึกอยากได้ อยากได้ เมื่อก่อนมันอยากได้ มันยึดติดแล้วมันก็เป็นทุกข์ ถ้าไม่ได้สิ่งนี้จะเป็นทุกข์ กลัวอายสังคม กลัวสังคมไม่รักอายผู้คน อายคนในบ้าน เนี่ย ที่มันเป็นทุกข์ ทีนี้พอมันตื่น มันหลุด มันไม่ยึดติด ค่ะ ตื่นรู้นำพาให้เราเข้าไปเห็นว่าทุกอย่างบนโลกใบเนี่ย ไม่ ไม่มีอะไรเป็นของเราเลยสักอย่างเดียว ทุกอย่างในโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นบ้าน เป็นรถ เป็นลูก เป็นผัว เป็นที่ดิน เป็นเงินทอง เป็นทรัพย์สินสมบัติใดๆก็ตาม ไม่มีอะไรเป็นของเราเลยสักอย่าง มันเป็นของโลก ของโลกเนี่ยหมายถึงทรัพย์สินสมบัติทุกอย่าง มันแค่เป็นสิ่งที่ เปลี่ยนกันใช้ผัดกันชมเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรเป็นของใครเลยสักอย่างเดียว มันเป็นของโลก ยายนีขายอาหารเสริม อ่ะก็ต้องยอมรับความจริงว่ายายนีขายอาหารเสริม เวลาจะไปทำคอนเทนต์ ทำแข่งขันกัน ต้องประชุม ต้องสร้างคอนเทนต์แบบนี้ จ้างดารามาถือกาแฟ อ่า เพื่ออยากให้ทุกคนรู้ว่าแบรนด์ฉันมีกับมีดาราถือสินค้า แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวนี้เขาแข่งขันกันแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ ต้องมีตัวทงตัวแทนประชุมประชุม ยิงองค์ยิงเอสอะไรทำกันแข่งขันกัน ยอดไลค์ยอดแชร์ ค่ะ พอมันตื่นแล้ว ตื่นแล้วคือตื่นเลย จะกลับไปโกหกตัวเอง โกหกไม่ได้ ตื่นแล้วหมายถึงของพวกนี้ค่ะ มันไม่มีใครเป็นเจ้าของแบรนด์ มันเป็นอย่างนี้ของมัน มันเป็นของโลก ใครอยากกินอยากใช้อะไรก็กินใช้ได้เลย ไม่มีใครเป็นเจ้าของแบรนด์ ตัวเจ้าของแบรนด์ ไม่มี มันไม่มี เนี่ย คือตื่นรู้ของยายนี่ แม้กระทั่งคนที่มาติดตามยายนี้มาดูยายนี ยายนีจะพูดในคลิปหรือในไลฟ์สดเลยว่า ยายนีขายสินค้านะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องมาซื้อสินค้ายายนี สามารถไปกินแบรนด์อื่นได้เลย แต่ว่าเวลาที่เราซื้ออะไรมากินเราอย่าบ่นนะคะ เพราะเราตื่นแล้วเรารู้ว่าการที่เราบ่นมันคือความเจ็บป่วย เราก็จะพูดสิ่งเนี้ยให้กับคนที่มาติดตามเรา ให้เขาได้ฟัง ที่เหลือแล้วแต่แต่เราพูดไปแล้วค่ะนี่คือตื่นรู้ มันตื่นแล้วไง มันจะกลับไปพูด พูดเนี่ยหมายถึงโกหกใจตัวเองนะคะ หมายถึงตัวเองเนี่ย มันจะไปโกหกใจตัวเองเนี่ย มันโกหกไม่ได้ มันไม่มีหรอกกลยุทธ์ อาหารเสริม ไม่ว่าอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเหล้า เป็นเบียร์ เป็นคนอ เป็นผงชูรส เป็นน้ำปงน้ำปลาใดๆก็ตาม มันไม่มี ฉันเป็นเจ้าของแบรนด์ ฉันเป็นเจ้าของสิ่งนั้นสิ่งนี้ มันไม่มี มันไม่มีเป็นของใครเนี่ย สิ่งที่เราตื่นรู้ มันก็เลยปลดปล่อย มันเลยปล่อยวาง มันเลยไม่ยึดติด มันเลยได้ชีวิตที่เป็นอิสระกลับมา มันเลยมีความสุขจากข้างในเรา มันเบา มันโล่งโปร่ง เบาสบาย เราอยากทำอะไรก็ได้ เราอยากเป็นอะไรก็ได้ เป็นเนี่ยหมายถึงว่าเราจะแต่งตัวซกมกก็ได้ เราจะแต่งตัวเป็นคนแบบ แต่งตัวเป็นแบบยังไงก็ได้ของเรา จะสวยจะอะไรก็ได้ มันได้ มัน มันไม่ได้มานั่งเพื่อมารอให้ใครมาชอบเรา มันไม่ได้ไปนั่งยึดติดให้สังคมมาชอบ มากระโจนแบบเราเราเรา มันไม่ได้เป็นแบบนั้นอีกแล้ว มันไม่ได้อยู่ในสภาวะจิตแบบนั้นอีกแล้ว นี่แหละค่ะ ตื่นรู้ ตื่นรู้คือ ตื่นรู้เป็นกุญแจที่พาเราหลุดพ้นออกจากมายา ออกจากความทุกข์ ออกจากสิ่งที่เรายึดติดอะไรก็ของกู อะไรก็ของฉัน ของฉัน ดีไหมล่ะคะ ดีไหม ดี ถ้าคนตื่นรู้ได้ ณ ยุคนี้ถือว่าได้เปรียบ ถ้าคนเข้าใจในเรื่องสายจิตวิญญาณหรือตื่นรู้ เรื่องพลังงาน จะเป็นคนที่ได้เปรียบกับการใช้ชีวิตที่อยู่ในโลกใบนี้มาก มันจะมีสติมากขึ้น อย่างต่ำอะ ถ้ามันไหลไปอะ มันก็ไหลไปนิดเดียวมันก็กลับมา มันไหลนิดเดียวมันกลับมา ไหลไปนิดเดียวมันกลับมา มันทำให้เรามีสติ องค์มวลรวม มวลรวมของเราเนี่ย มันจะทำให้เรามีสติกับการใช้ชีวิต กว่าเมื่อก่อนเยอะ กว่าเมื่อก่อนเยอะมาก เมื่อก่อนมัน มัน มันไม่เข้าใจ แต่พอมันตื่นแล้วมันเพิ่ง มันตื่นรู้ นี่แหละค่ะ เห็นไหมคะ ดีไหม เห็นปะ ดีไหม ดี ประมาณนี้เลยนะคะ โอเค ถือว่ามาแชร์ให้กับ เอฟ ซี ฟังนะคะ จุ๊บจุ๊บจับจับจุ๊บจุ๊บ